สวัสดีครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ ดังนี้
เมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2563 นายพงษ์เทพ เพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 1/2563 ณ ห้องประชุมบึงพระราม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การประชุมดังกล่าวเพื่อรวบรวมความคิดเห็นต่อการกำหนดอัตราค่าจ้างรายชั่วโมง เพื่อรองรับความปกติใหม่หรือ New Normal ในการทำงาน และคุ้มครองลูกจ้างที่ถูกจ้างงานไม่เต็มเวลา โดยมีนายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการประชุม นอกจากนี้ได้มอบหมายให้นางกมลรัตน์ ชัยบุตรดี และนางพิกุลเฉลยโพธิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย บริษัทเจนบรรเจิดจำกัด ที่ยื่นขอต่ออายุการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับพื้นฐาน จากการตรวจประเมินเป็นไปตามข้อกำหนด ส่งผลให้ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีสถานประกอบกิจการที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยจำนวน 44 แห่ง ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กรมกำหนด เมื่อวันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2563 นายพงษ์เทพ เพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 2/2563 ณ ห้องประชุมมงคลบพิตร 2 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการประชุมเป็นการเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในการกำหนดแนวทางการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีนายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการประชุม และในวันดังกล่าว ได้มอบหมายให้นางสุทธดาสิงห์ท้วม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุม เชิงปฏิบัติการฝึกซ้อมแผน รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกที่ 2 ณ ห้องประชุมอู่ทอง โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา การประชุมดังกล่าว เป็นการจัดทำแผนเผชิญเหตุหากเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกที่ 2 โดยสมมุติสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายแรงงาน ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว โดยมีนายภาณุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธาน สำหรับในส่วนของการรับคร.7 เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 เป็นต้นมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับคำร้องจากลูกจ้างจำนวน 380 เรื่อง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 1,208 คน พนักงานตรวจแรงงาน สามารถดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิจำนวน 19,580,344 บาท 43 สตางค์ ทั้งนี้ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ได้กำชับให้พนักงานตรวจแรงงาน เร่งรัดดำเนินการในการรับคำร้องให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน ตามข้อสั่งการของท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ ในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของลูกจ้าง ในปีพ.ศ. 2563 สำนักงานได้จ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ให้แก่ลูกจ้างจำนวน 81 คน จากสถานประกอบกิจการ 4 แห่ง จำนวนเงินที่ให้การสงเคราะห์ 1,376,512 บาท 40 สตางค์ ซึ่งเป็นการจ่ายให้สงเคราะห์ 2 กรณี ทั้งค่าชดเชย และเงินอื่นนอกเหนือจากค่าชดเชย
เงินที่ได้รับไปนะครับ ก็ เป็นส่วนเยียวยาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นขอให้ใช้นะครับ ใช้เงินตรงนี้ให้มันเป็น
ใช้ให้คุ้มค่า
ให้มันเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ เราอย่าคิดว่าเงินตรงนี้ได้มาแล้วได้ฟรีนะครับ เพราะว่าส่วนราชการเองส่วนของผมเองเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีหนังสือแจ้งไปที่ศาลล้มละลายว่า เราได้จ่ายเงินให้กับท่านไปประมาณล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปขอเฉลี่ยทรัพย์เหมือนกันนะครับ ในวันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจบรายงานข่าวในรอบสัปดาห์นี้ ขอฝากข้อคิดในการทำงานว่า ชีวิตการทำงานถ้าเดินบนทางเรียบ เราจะได้เรียนรู้แค่ระยะทาง แต่ถ้าเราปีนเขาเราจะได้ทั้งระยะทางและความสูง พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า พงษ์นรินทร์ กิจขจร รายงาน สวัสดีครับ